And I felt that magic is a talent I always have possessed. And dear lady, please don't laugh. I use it on behalf of the miserable, the lonely and depressed, pathetic, poor unfortunate soul
ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้า
in pain,
ชำระเงิน
in need. This, this one longing to be seen that once want to get a girl, and do I help them? Yes, indeed. Those poor unfortunate soul, so sad, so true. They come flocking to my couch and crying, spare us, Lord, please. And I ไม่เอาดีกว่า
เพลงอื่นเพลงอื่น
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าลอง ถือว่าลองเอาเพลงอื่นดีกว่า
อ่ะเพลงที่แปดจะมาไหมเดี๋ยวแป๊บนึงรอออเดอร์ก่อน
ยากมากเลยอะแล้วแบบว่าเสียงเขาจะแบบทรงพลังอะแต่เสียงเอมคือแบบ
ทุกๆสิบออเดอร์และชำระเงินด้วยนะทุกคนจะได้ร้องฟังน้องเอ็ม
สะเทือนใจ อะ
ฟังเพลง
เอมสะเทือนใจอะเอมอยากจะเป็นเออร์ซูล่าเอมไม่ได้อยากเป็นแอเรียลอะ
ร้องเพลง
พี่ซีเข้าใจหนูปะ
เออ
อืม
เขาก็สวยอยู่นะ
เขาก็อืมคือไม่ไอ้เรื่องมันไม่ได้มีอะไรไม่ดีแต่หมายถึงแบบเสียงเสียงเราอะคือเราแบบฉันอยากเป็นเออร์ซูล่า
อ่ามีสี่ออเดอร์อย่าลืมชำระเงินนะคะอีกหกออเดอร์จะเพลงที่เท่าไหร่นะแปด
อืมเอาเพลงอะไรดี นี่ เออแม่ชี่หนูจะร้องเพลงนี้ให้แม่ชี่นะเพราะหนูกำลังจะอำลาตำแหน่งละ
ห้า อ่ะห้าละอีกห้าออเดอร์เพลงที่แปดแต่ทุกคนอย่าแกล้งพี่ซีและน้องเอมนะต้องชำระเงินด้วย
โอ้ทุกคนต้องชำระนะไม่ใช่ว่าอยากให้ลองเฉยๆนะ
ร้องไปเหนื่อยเจ็บคอแล้วเนี่ย
จริงถ้าไม่ใช่รสเลมอนนี่เจ็บกว่านี้แล้วพอลองไปแห้งๆก็อยากกินอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้เรากินไปสองซองแล้ว
เออ เอมจะกินหมดกล่องนะ
เออแต่ไม่ได้ไงเราก็ต้องแบบว่าเห็นใจผู้บริโภคเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเรากินได้ทั้งกล่องทีเดียวอะไรแบบนี้
เออ ใช่
อืม มาทุกคนแม่ชี่หนูร้องให้แม่นะแม่ยังอยู่ดูหนูไหมคะ
ยังอยู่ยังอยู่
จริงเหรอ เนื่องในวาระอำลาตำแหน่งนะคะแม่ชี่ <coughs> ต่อให้เราเคยรักกันอย่างไร ต่อให้เราเคยรักกันแค่ไหน จนเมื่อเขาเข้ามา เธอก็คงเพิ่งรู้สึกตัวเอ้ย คีย์ไหนเนี่ย อ๋อเธอยังก็คงเพิ่งรู้สึกตัว และฉันก็มองเห็นอย่างช้าๆรู้ว่าเธอรักเขา ไม่เป็นไร อย่ากลายเป็นคนคิดมาก ถ้าเธออยากจากฉันไป ถ้าเธอจะไปมีใจรักใครอีกคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอย่างนั้น เมื่อความเป็นจริงคือเธอรักใครอีกคน มากกว่าฉัน เราอาจเคยรักกันแต่เราคงไม่ได้รักกันมากพอ เมชี่บอกว่ามันเป็นได้ปีเดียวลูก เออ
<laughs> แม่ชีร้องไห้แล้วนะมีคนแซว
เออไม่ชีร้องไห้แล้วนะโดนแซวไม่ชีร้องไห้แล้วนะเออ
แม่ชีเครียดแล้วหนึ่ง โอ้
ถ้าเธอตัวถ้าตัวเธอเองรักฉันหมดใจ
สงสารน้องก็อย่าลืมกดกันนะคะ
ในใจเธอคงไม่เหลือที่ไว้
ชำระเงินด้วยนะ
พอให้เขาเข้ามา ผ่านมาเราคงรักกันไม่พอ จะทำให้ใจของเธอแน่นหนา พอจะไม่
ส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วยสั่งเลย
รักเขา ไม่เป็นไร อย่ากลายเป็นคนคิดมาก ถ้า <laughs> ถ้าเธออยากจากฉันไป ถ้าเธอจะไปมีใจรักใครอีกคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอย่างนั้น เมื่อความเป็นจริงคือเธอรักใครอีกคน มากกว่าฉันเราอาจเคยได้มงแต่เราคงต้องอำลาตำแหน่งไปปีนี้แล้ว
โอ้ โอ้ด
โอ้ยเขาไม่ให้ลงจังหวัดเดียวกันซ้ำสองปีรู้ป่ะ
ู อืม
คือถ้าเราเป็นมิสแกรนด์ลำพูนแล้วเราจะเป็นมิสแกรนด์ลำพูนอีกไม่ได้นะพี่ซี
ไม่เป็นไรเราก็อยู่ในใจของชาวลำพูนเธอจะเป็นหนึ่งเดียว
อื ม
อ่ะทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าด้วย
ก็แอบคิดเหมือนกัน แอบคิดเหมือนกันนะหรือว่าถ้าอำลาแล้วสองศูนย์สองห้าลงลำพูนเหมือนเดิมได้ไหมแต่ว่ามีคนบอกว่าไม่ได้ <laughs> ผิดกฎกับมิสแกรนด์เหงาจุงเลยอ่ะ ไม่อยากอำลาเลย
เอาเพลงที่แปดนะคะครบ
เฮ้ยไม่อยากอำลาเลยอ่ะทำไงดี
ทุกคนกดแล้วอย่าแกง
เออ
ต้องจ่ายเงินด้วยนะชำระเงินด้วยเพราะยอดมันยังไม่ขึ้น
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอ